หากเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งที่ชอบหาวิดีโอสยดสยองสะเทือนใจมาดูแบบแอดเนี่ยนะครับแอดก็เชื่อได้เลยว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเคยเห็นวิดีโอตัวหนึ่งที่มันได้เคยเป็นไวรัลในปี 2011 อย่างแน่นอนเลย ที่ข้างในนั้นนะครับ ก็จะแสดงให้เห็นภาพของชายก่อสร้างคนหนึ่งนะครับ ที่กำลังขึ้นบันไดเลื่อนมาอยู่ พร้อมกับตั้งท่อนไม้ยาวๆหนาๆหนึ่งดุ้นเอาไว้บนตัวบันไดด้วยนะครับ โดยที่ไม่ได้สังเกตดูเลยว่าไอ้บันไดเลื่อนที่มันจะพาเขาไปอยู่เนี่ยมันพาไปชั้นที่เพดานเตี้ยลงนะครับ นั่นแหละครับ ก็เลยทำให้เวลาต่อมาเนี่ยไอ้ตัวไม้ที่ตั้งอยู่ตรงบันไดนะครับ มันก็ไปค้ำกับเพดานและทีนี้บันไดเลื่อนมันก็ดันขึ้นดันขึ้นต่อจนไม่สามารถยกตัวได้สิ ซึ่งเมื่อเป็นแบบนี้นะครับ คนงานก่อสร้างคนนั้นเนี่ยเขาก็พยายามจะเอาไม้ค้ำออกครับ แต่ทว่ามันก็ฝืนกับแรงบีบของบันไดเลื่อนไม่ได้ และทันใดนั้นเอง เสียงตูมมันก็ได้เกิดขึ้นนะครับ คือไอ้ไม้ที่ค้ำอยู่เนี่ยมันก็ค้ำไม่ไหวแล้วก็ไปพังเอาพื้นของบันไดเลื่อนเนี่ยให้ทะลุลงไป ส่งผลให้ร่างกายของชายก่อสร้างคนดังกล่าวนะครับ ได้ถูกดูดลงไปยังบันไดเลื่อนนั้นเลย หลังจากนั้นก็มีเสียงกรีดร้องอันโอดอวยอยู่สักครู่ แล้วมันก็ได้เงียบไปนะครับ คือทุกคนก็คงจะรู้ๆกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น บันไดเลื่อนนะครับก็เป็นสิ่งที่แอดเชื่อได้ว่าทุกคนที่ใช้ชีวิตเป็นคนเมืองในวันนี้เนี่ยจะต้องมีประสบการณ์ผ่านการขึ้นบันไดเลื่อนมาบ้างแหละ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในห้างในที่ทำงานหรือว่าสถานที่อื่นๆนานาเอ่ยนะครับ จนเหมือนกับว่าไอ้เจ้าบันไดที่มันขยับขึ้นลงได้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งปกติของชีวิตทุกคนไปแล้วใช่ไหมฮะ แต่จะมีใครบ้างไหมเอ่ย เคยคิดว่าไอ้ทุกๆ ครั้งที่เราได้ก้าวขึ้นไปเหยียบในสิ่งที่เรียกว่าบันไดเลื่อนเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเหมือนกับช่วงเวลาหนึ่งแห่งความเป็นความตายของชีวิตเราเลยนะ เพราะถ้าหากมองดีๆนะครับ บันไดเลื่อนนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับเครื่องจักรโรงงานอันหนึ่งอะที่ก็ได้ทำงานเป็นฟันซี่ๆหรือว่าเป็นเครื่องบดเนื้อขนาดใหญ่ก็ได้ ที่ถ้าหากว่ามันทำงานผิดพลาดไปสักหน่อย หรือว่ามีส่วนอะไรของร่างกายเราได้ยื่นเข้าไปนะครับ เรื่องสยองนี้จะได้เกิดขึ้นเลยแหละครับ และจากที่แอดได้ไปลองหามาดูเนี่ย ก็พบว่าไอ้เรื่องการตายจากบันไดเลื่อนนี่นะครับ มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกเราบ่อยกว่าที่เพื่อนๆอาจจะคิดอีกนะครับ ก็คือจากค่าเฉลี่ยในเว็บไซต์อากูที่ไปหามาได้เนี่ยเขาบอกว่าปีปีหนึ่งนะครับ มันมีการตายจากคนที่ใช้บันไดเลื่อนเนี่ย เฉลี่ยแล้วถึง 30 คนเลยนะครับ แล้วก็บาดเจ็บอย่างหนักถึง 17,000 คนเลย ซึ่งก็นับว่าไม่ใช่ตัวเลขน้อยๆเลยนะสำหรับอุปกรณ์ที่เรามองว่ามันน่าจะมีความปลอดภัยสูงนะครับ ดังนั้นเองแหละรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ เราก็จะมาเล่ากันถึง หลากหลายเหตุสลดที่ได้เกิดขึ้นโดยมีบันไดเลื่อนนี่แหละเป็นต้นเหตุ ที่แอดบอกเลยว่าหลังจากที่แอดได้ทำคลิปนี้มานะแอดก็แบบรู้สึกหวาดเสียวทุกครั้งที่จะเดินก้าวขึ้นไปบนบันไดเลื่อนเลย ดังนั้นเองเมื่อแอดรู้สึกหวาดเสียวแบบนี้แล้วนะครับแอดก็ต้องมาทำให้เพื่อนๆได้หวาดเสียวกันตามนี่เองแฮชแท็กแอดเป็นคนโรคจิตนะอย่างเช่น เรื่องวิดีโอไวรัลตัวแรกที่แอดได้กล่าวไปนะครับที่เอาจริงๆเนี่ยสาเหตุนะมันก็เกิดมาจากความประมาทนั่นแหละ คือเหมือนกับว่าชายที่เป็นคนก่อสร้างนั้นนะครับ แกจะได้ทำงานอยู่ยังสถานีรถไฟฟ้าแห่งหนึ่งไงที่โดยปกติแล้วเนี่ยพวกเขานะครับก็จะมีกฎว่าหากจะแบกไม้ขึ้นลงบันไดเลื่อนเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้ชายถึง2คนในการแบกขึ้นลงนะครับก็คือให้คนหนึงจับหัวแล้วคนหนึงจับหางไปไงแต่แบบว่าเหมือนกับวันที่เกิดเหตุเนี่ยชายคนดังกล่าวนะครับแกจะละเลยกฎข้อนี้ครับโดยคิดว่าโอ๊ยดุนไม้เล็กๆแค่นี้แรงข้าคนเดียวเนี่ยก็สามารถแบกมันขึ้นไปได้แล้วทำไมต้องไปเรียกเพื่อนอีกคนนึงมาด้วยนั่นแหละครับเขาก็เอาไม้ตั้งบนบันไดเลื่อนแล้วก็ให้บันไดเลื่อนหอบเข้าไปหลังจากนั้นเหตุสลดมันก็ได้เกิดขึ้นเลยครับ ซึ่งเมื่อเพื่อนๆได้ยินถึงเรื่องราวความประมาทในการก่อสร้างแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆทายออกไหมครับว่าไอเหตุที่ได้เกิดขึ้นนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ประเทศไหนครับ ที่ถ้าหากใครตอบว่าซัวเถาแลนด์นะครับแอร์ก็ต้องบอกว่าเกือบถูกฮะเกือบถูกหรือจะถูกก็ได้สำหรับฝ่ายที่อวยจีนนะครับเพราะว่าดินแดนที่เกิดนะเนี่ยมันคือดินแดนไต้หวันนั่นเองครับที่ก็อยู่ติดติดข้างๆกับพี่จีนเลย คือนี้ขนาดว่าไต้หวันนะครับมันเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อว่ามีกฎระเบียบมากกว่าจีนแผ่นดินใหญ่นะเหตุแบบนี้มันก็ยังเกิดขึ้นได้เลยแล้วถ้าเกิดเราได้ไปอยู่ยังประเทศจีนล่ะเหตุมันจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โห จากที่แอดได้ไปหามานะครับมันจะมีเยอะมากเลยเป็นพวกตัววิดีโอที่ถ้าใครได้ดูแล้วเนี่ยถึงต้องร้องซีดซาดกันได้เลยทีเดียวแต่แอดต้องขออภัยด้วยนะครับว่าแอดไม่สามารถเอาวิดีโอมาเปิดดูให้ได้ณที่นี้เพราะว่าอะไรกันเราก็คงจะรู้อยู่นะเราอยู่ในแพลตฟอร์มที่แบบต้องเป็นคนโลกสวยฮะเอาเป็นว่าแอดก็จะขอเล่าให้เพื่อนๆได้ใช้จินตนาการของตนเองก็แล้วกันนะครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นวิดีโอตัวหนึ่งที่มันเคยโด่งดังแล้วก็ทำให้คนทั้งจีนและไทยเนี่ยได้หลอนกับการขึ้นบันไดเลื่อนไปเลยในช่วงสักประมาณปี 2015 นะครับที่ในตอนนั้นเนี่ยมันจะมีวิดีโอตัวหนึ่งถูกแพร่มาในเน็ตอีกแล้วฮะที่จะมีเนื้อหาประมาณว่ามีหญิงจีนคนหนึ่งกับลูกชายตัวเล็กๆนะครับแกก็ได้ไปเดินห้างด้วยกันในวันหยุดเนี่ยแหละ ที่เมื่อเดินมาถึงตรงบันไดเลื่อนนะครับเจ้าลูกน้อยเนี่ยก็ขอให้แม่พาขึ้นบันไดเลื่อนหน่อยแม่ก็พาขึ้นบันไดเลื่อนแบบปกตินั่นแหละครับหากแต่ว่าไอ้ที่ไม่ปกติก็คือพอบันไดเลื่อนมันได้นำพวกเขาใกล้จะไปถึงด้านบนแล้วเนี่ยทั้งสองแม่ลูกนะครับก็ได้เห็นกับพนักงานหญิงทั้งสองนะยืนอยู่ตรงปลายบันไดเลื่อนครับพร้อมกับโบกไม้โบกมือโอ๊กอักโอ๊กอักบอกว่าบันไดเลื่อนนี้อันตรายนะคะถ้าบันไดมันเลื่อนมาถึงบนสุดแล้วเนี่ยก็ขอให้ทั้งสองคนรีบกระโดดออกมาเลยนะคะอย่าไปเหยียบแผ่นเหล็กที่มันอยู่ตรงปลายบันได ที่เมื่อพูดแบบนี้คุณแม่ที่พาลูกขึ้นมาเนี่ยก็งงสิครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบันไดเลื่อนนี่มันจะมีอันตรายด้วยเหรอแต่ยังไงก็ตามนะครับคุณแม่เนี่ยก็ได้อุ้มตัวลูกน้อยของเธอขึ้นมาแล้วเพื่อจะเตรียมกระโดดออกไปนะครับหากแต่ว่าด้วยความที่เธออุ้มลูกอยู่ละมั้งครับมันก็เลยทำให้คุณแม่เนี่ยเหมือนจะกระโดดออกไม่สะดวกนะครับจนกระทั่งสุดท้ายแล้วเนี่ยขาคุณแม่ก็ได้มาเหยียบตรงแผ่นเหล็กที่ปลายบันไดเลื่อนได้นะครับและหลังจากนั้นเองล่ะแผ่นเหล็กที่เป็นพื้นบันไดเลื่อนอันนั้นนะครับมันก็ได้เปิดอ้าออกแล้วก็ฮุบงับขาของคุณแม่ลงไปครับทำให้คุณแม่ได้ใช้แรงที่มีอยู่ในเฮือกสุดท้ายเนี่ยโยนลูกของเธอออกไปจากบันไดเลื่อนก่อนหลังจากนั้นนะครับพนักงานทั้งสองเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยชีวิตของลูกคุณแม่เอาไว้ได้ครับหากแต่ว่าไม่ใช่กับชีวิตคุณแม่ครับเพราะว่าร่างของเธอหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ถูกบันไดเลื่อนดูดลงไปจนกระทั่งไม่เห็นแม้กระทั่งเงาเส้นผมของเธอนะครับ ซึ่งสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับมันก็จะเหมือนกับว่าไอ้น็อตตรงที่มันล็อกอยู่ตรงพื้นบันไดเลื่อนนะครับมันดันล็อกไม่สนิทไงหลวมๆอยู่ที่เขาก็คาดว่ามันน่าจะเกิดจากความประมาทของช่างซ่อมบำรุงนี่แหละครับที่ตอนนั้นก็เหมือนกับจะมาเปิดตรวจสอบอะไรบันไดเลื่อนไงแต่พอปิดไปแล้วนะครับก็ดันไขน็อตไม่สนิทฮะพื้นเหล็กตรงปลายบันไดเนี่ยมันก็เลยเปิดขึ้นมานั่นเองแต่ทว่าเมื่อเขาได้สืบลึกลงไปอีกนะครับก็พบว่าเหตุสลดนี้เนี่ย อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ถ้าหากว่าพนักงานหญิงทั้งสองที่มายืนโบกไม้โบกมือบอกอยู่นั่นนะครับแกได้กดปุ่มหยุดบันไดเลื่อนเสียก่อนเพราะว่าพอเขาได้ไปรีภาพวงจรปิดกลับดูสัก5นาทีก่อนที่จะเกิดเหตุนะครับเขาก็พบว่าแม่นางพนักงานทั้งสองเนี่ยเธอก็เพิ่งเดินผ่านไอ้พื้นเหล็กเลื่อนตรงนั้นมาเหมือนกันที่ก็เหมือนกับว่าตอนที่เธอขึ้นมานะครับเธอก็จะสะดุดเล็กๆแล้วพื้นมันก็เปิดแวบๆแล้วฮะหากแต่พนักงานทั้งสองไม่ได้หล่นลงไปก็เท่านั้นเองซึ่งถ้าหากว่าพวกเธอเนี่ยได้มีสติหน่อยแล้วก็ไปกดปุ่มหยุดบันไดเลื่อนเสียตั้งแต่ตอนนั้นนะครับเหตุสลดอันนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะเกิดแล้วแต่ทว่าสิ่งที่พนักงานทั้งสองได้ทำก็คือพวกเธอเนี่ยกลับไปยืนอยู่ตรงปลายบันไดเลื่อนนะครับแล้วก็ใช้วิธีคอยบอกคุณลูกค้าครับว่ากรุณาระวังด้วยนะครับบันไดเลื่อนนี้เนี่ยมันอันตรายมันสามารถเปิดและงับขาคุณลงไปได้ค่ะคือนี้ถ้าหากใครจะว่าพนักงานสองคนนั้นว่าเธอตั้มใบนะครับก็อย่าเพิ่งไปว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าถ้าจะพูดให้เข้าข้างพนักงานหน่อยเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพนักงานทั้งสองนี้นะครับแกก็ไม่กล้าไปหยุดบันไดเลื่อนนั่นไงเพราะเดี๋ยวกลัวว่าเจ้าของห้างเนี่ยจะมาด่าอะไรที่ไปกดซีซัวหยุดบันไดเลื่อนแบบนั้นหรือเปล่าคือถ้าหากเราไม่ได้ไปอยู่ในสถานการณ์คับขันแบบนั้นเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเราจะตัดสินใจผิดตัดสินใจถูกหรือเปล่าแต่ถ้าว่าไอ้สิ่งที่พวกเขาได้ตัดสินใจเนี่ยมันก็ผิดจริงๆนั่นแหละครับเรื่องสลดเนี่ยมันก็เลยเกิดขึ้นเลยที่ก็ว่ากันว่ามันจำเป็นจะต้องใช้เวลาหลังจากนั้นกว่า 4-5 ชั่วโมงเลยนะกว่าการซึ่งทางทีมงานที่ช่วยเหลือเนี่ยจะมากู้ร่างของคุณแม่ออกได้ซึ่งก็ กู้ไปได้แค่ร่างนะครับแต่วิญญาณเนี่ยไม่ได้กลับมาแล้ว ซึ่งเมื่อหลังจากที่วิดีโอตัวนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกอินเทอร์เน็ตเท่านั้นแหละครับแอดก็จำได้เลยว่าในตอนนั้นเนี่ยมันได้เกิดกระแสการกลัวบันไดเลื่อนขึ้นอย่างมากฮะคือมันจะมีทั้งมีมทั้งวิดีโอของคนที่เขาถ่ายมาประมาณว่าแบบพอจะถึงปลายกระไดเลื่อนเนี่ยก็กระโดดข้ามแผ่นเหล็กนั้นออกมาหรือว่ามันจะมีคนที่แบบทำท่าทางเหมือนจิ้งจกอะฮะคือเอาแขนขาทั้งมือทั้งเท้าเนี่ยไปเกาะอยู่ตรงสองราวจับบันไดเลื่อนนะครับคือค้ำยันไว้ไม่ให้ตัวเนี่ยมันได้เหยียบกับพื้นบันไดเลยทีเดียวซึ่งเรื่องที่น่าสลดก็คือเหตุสลดที่เกี่ยวกับบันไดเลื่อนในปีนั้นยังประเทศจีนนะครับมันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องของคุณแม่ที่ได้โดนดูดลงไปยังบันไดอย่างเดียวแต่ว่ามันมีถึง 4-5 เคสเลยนะครับที่ได้ถูกบันทึกมาในปีนั้นซึ่งไอการตายโดยบันไดเลื่อนเนี่ยมันก็ไม่ใช่เพียงแค่การถูกบันไดเลื่อนบดขยี้อย่างเดียวนะครับ คือเพื่อนๆเคยคิดกันบ้างหรือเปล่าครับว่าถ้าหากว่าขณะที่เรากำลังเหยียบอยู่บนบันไดเลื่อนเนี่ยแล้วบันไดมันเกิดเปลี่ยนทิศทางกระทันหันคือจากลงเป็นขึ้นหรือขึ้นเป็นลงเนี่ยความวิบัติอะไรจะเกิดขึ้นครับซึ่งนั่นแหละฮะก็คือเหตุที่มันกำลังจะเกิดณรถไฟฟ้าใต้ดินของเมืองปักกิ่งประเทศจีนอีกแล้วนะครับที่เรื่องเนี่ยก็มีอยู่ว่าในตอนนั้นนะครับบันไดเลื่อนซึ่งกำลังไหลขึ้นไปยังตัวด้านบนเนี่ยอยู่ๆมันก็เกิดเหตุขัดข้องอะไรขึ้นก็ไม่รู้ครับแล้วทิศทางของบันไดเลื่อนเนี่ยก็เปลี่ยนจากขึ้นเป็นลงทันทีเลยก็เลยส่งผลให้ผู้คนที่แบบยืนอยู่นะครับโดนดีดหงายหน้ากระเด็นลงมาเต็มข้างล่างพื้นกันหมดเลยแล้วประเด็นก็คือไอ้บันไดเลื่อนที่มันอยู่ตรงรถไฟฟ้าใต้ดินแห่งนี้นะครับมันไม่ใช่บันไดเลื่อนสั้นๆขึ้น1ชั้นแบบในห้างไงหากเป็นบันไดเลื่อนที่มันอยู่สูงราวๆตึก3ชั้นเลยนะครับนั่นแหละครับเพื่อนๆก็ลองคิดดูซิว่าถ้าหากบางคนซึ่งอยู่บนปลายกระไดเลื่อนแล้วเนี่ยถูกเหวี่ยงลงไปด้านล่างนะครับวิญญาณของบุคคลผู้นั้นเนี่ยก็คงจะได้ไปเข้าเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้แน่ที่นั่นแหละครับก็คือผลจากข่าวอุบัติเหตุในครั้งนั้นนะครับซึ่งอันนี้เมื่อแอดมัวแต่เล่าถึงเรื่องของพี่จีนเนี่ยหลายๆคนก็คงจะบอกว่าก็แหงสิเรื่องนี้มันต้องเกิดขึ้นได้เพราะว่าประเทศจีนเนี่ยอีก็มักจะขึ้นชื่อเรื่องเทคโนโลยีวิบัติเสียวทะลุฟ้าอะไรอยู่แล้วแต่ก็ต้องบอกว่าที่สยามแลนด์เราเนี่ยนะครับก็ มีอุบัติเหตุแบบนี้เกิดไม่แพ้กันเหมือนกันนะเพราะว่าแค่ในปี 2023 ที่ผ่านมานะครับมันก็ได้มีอุบัติเหตุบันไดเลื่อนเนี่ยเกิดขึ้นแล้วยังหลายแห่งนะครับอย่างเช่นยังห้างดังแห่งหนึ่งแล้วก็สนามบินดังอีกแห่งหนึ่งนะครับที่ถ้าใครอยากรู้ว่าที่ไหนเนี่ยก็ลองไปหาดูแล้วกันนะครับไม่อยากเล่าเรื่องอะไรมากเกี่ยวกับประเทศนี้เดี๋ยวดราม่าเอาเป็นว่าเราไปดูกันกับชาติที่เป็นพ่อของคนทั้งโลกกันดีกว่าครับนั่นก็คืออเมริกานั่นเองที่ชาตินี้เนี่ยมักจะมีนโยบายอะไรความปลอดภัยสูงเลยนะครับเพราะแบบถ้าไอ้คนงานก่อสร้างอะไรมันเกิดทำผิดพลาดจนให้มีคนซี้ม่องไปเนี่ยเขาก็อาจจะโดนฟ้องร้องได้ใช่ไหมครับแต่มันก็ไม่วายฮะเพราะว่ามันก็มีเคสเกี่ยวกับบันไดเลื่อนเนี่ยได้เกิดขึ้นอยู่หลายครั้งณประเทศนี้เหมือนกันครับแต่ว่าที่มันต่างกับประเทศจีนก็คือส่วนใหญ่ประเด็นที่มันได้เกิดขึ้นในอเมริกานะครับมันจะไม่ใช่ประเด็นความประมาทของพนักงานที่ได้ผิดพลาดอะไรแต่มันเกิดเพราะความตั้มใบของพวกฝรั่งมากกว่านะครับ ที่อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันมี DNA อะไรผิดเพี้ยนอยู่ในตัวคนขาวหรือเปล่าที่แบบพวกคนขาวนี่ชอบปล่อย challenge หรือว่า prank อะไรแปลกๆเนี่ยออกมาเป็นกระแสให้คนทั้งโลกได้ทำตามครับอย่างเช่นเรื่องหนึ่งที่แอดขอย้ำก่อนเลยนะว่าห้ามไปทำตามเด็ดขาดนะครับก็คือเป็นการเกาะตรงราวบันไดเลื่อนน่ะให้ตัวได้ไหลขึ้นไปตามบันไดเลื่อนนะครับซึ่งแบบมันควรจะทำไหมล่ะนั่นแหละครับมันก็เลยเกิดเรื่องราวของคนที่พลาดมากมายแล้วก็ได้ร่วงตกลงมาพึบลงไปนะครับหรือไม่ก็โดนไฟช็อตตายนี่แหละด้วยเหตุที่เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าไอ้ตรงราวบันไดเลื่อนที่เราได้จับเนี่ยทำไมมันถึงต้องมียางดำๆเอาไว้นั่นก็เพราะว่าเขาเอาไว้ป้องกันไม่ให้เรานะครับโดนไฟฟ้าได้ดูดแต่ในข่าวหลายๆอันเนี่ยมันก็จะมีพวกอเมริกาเมาๆบางคนนะครับไปแหกยางตอนแล้วก็นิ้วแหย่ดูฮะและนั่นแหละครับตัวก็เลยได้ไหม้เป็นตอตะโกกันเลยทีเดียว หรือว่าอีกหนึ่งปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆกับบันไดเลื่อนเลยนะครับซึ่งเราอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้นั่นก็คือเรื่องราวของเสื้อผ้าที่รุ่มร่ามนั่นเองนะครับที่มันก็ได้ทำให้คนแขนขาดขาขาดหรือว่าเสียชีวิตไปเยอะแล้วนะครับอย่างเช่นว่าเรื่องราวหนึ่งในปี 2015 นั่นเองที่เธอก็แต่งตัวรุ่มร่ามในหน้าหนาวเนี่ยแหละครับเพราะว่าแบบหน้าหนาวต่างประเทศมันก็หนาวเยอะใช่ไหมก็ต้องมีแบบใส่เสื้อใส่ผ้าพันคออะไรบ้างแล้วทีนี้เนี่ยผ้าพันคอที่มันห้อยต่องแต่งนั่นแหละครับก็เหมือนกับมันจะไปลากพื้นมากเกินไป ผ้าพันคอของแม่นางเนี่ยก็เลยได้ถูกดูดลงไปในซอกของบันไดเลื่อนนะครับที่พอถูกดูดลงปุ๊บเธอก็แบบจะพยายามดึงเอาผ้าพันคอนั้นออกแต่อันนี้จังเคาะซ้ำกำซัดอะไรก็ไม่รู้ครับเพราะว่าระหว่างที่เธอกำลังก้มตัวลงไปเนี่ยเส้นผมของเธอนะครับก็ดันวึบลงไปในบันไดเลื่อนอีกถูกดูดก็ไปติดกันไดเลื่อนตรงนั้นแหละทำให้ตอนนั้นนะครับแม่สาวก็ทำอะไรไม่ถูกเลยพยายามจะฝืนกับแรงบันไดเลื่อนดึงทั้งผ้าพันคอดึงทั้งหัวของเธอออกมานะครับแต่ทว่าเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นแหละเสียงครอกมันก็เกิดขึ้นแล้วภาพของเธอเนี่ยก็ได้ตัดไปเลยนะครับซึ่งมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยแอดก็ขอให้เพื่อนๆไปพิจารณาเอาเองแล้วกันนะครับปัจจุบันเนี่ย YouTube ก็เกลียดแอดแทบจะตายแล้วเล่าแต่สารพันเรื่องอะไรเนี่ยซึ่งนอกจากเรื่องผ้าพันคอกับเส้นผมนะครับมันก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยอาจจะเคยใส่กันแล้วเขาบอกว่ามันเป็นอันตรายมากเลยกับบันไดเลื่อนนะครับนั่นก็คือรองเท้ายางยี่ห้อดังอันหนึ่งครับที่มันจะมีลักษณะเป็นรองเท้ายางหัวโตๆมีความใส่แล้วนิ่มสบายมีหลากหลายสีสันน่ะคงจะทายออกใช่ไหมว่ารองเท้าอะไรนั่นแหละครับเขาก็ว่ากันว่ารองเท้านั้นเนี่ยมันเป็นตัวดีเลยครับที่ทำให้คนได้ขาขาดกันบนบันไดเลื่อนเนี่ยนัดต่อนัดแล้วจนถึงขนาดบางประเทศนะครับเขาต้องมีการเอาสติกเกอร์มาแปะข้างๆบันไดเลื่อนเลยแล้วว่าไม่ควรใส่รองเท้าประเภทนี้ขึ้นบันไดเลื่อนเด็ดขาดซึ่งไอตอนแรกๆเนี่ยแอดก็สงสัยมากว่าแล้วทำไมรองเท้าประเภทนี้มันจะอันตรายกว่าประเภทอื่นยังไงเหรอทำไมเขาถึงต้องห้ามใส่ขึ้นบันไดเลื่อนแต่พอไป search หาดูนะครับก็พบว่าอ๋อ เพราะว่าไอ้รองเท้าประเภทนี้เนี่ยมันจะนุ่มมากเลยนะฮะคือนุ่มมากขนาดที่ว่าพอเราเหยียบลงไปที่พื้นแล้วเนี่ยไอ้ตัวยางของรองเท้านะครับมันก็จะถูกดูดเข้าไปในฟันของบันไดเลื่อนเลยทีเดียวคือนึกออกไหมไอ้ตรงพื้นบันไดเลื่อนที่มันเป็นฟันซี่ซี่นั่นแหละแล้วพอบันไดเลื่อนมันได้แล่นมาจนถึงสุดปลายทางที่มันจะมีซี่รับฟันบันไดอีกทีหนึ่งนะครับถ้าหากใครยกขาขึ้นไม่ทันเนี่ยรองเท้าก็จะถูกดูดเข้าไปในนั้นเลยนะครับและด้วยความที่รองเท้ามันล็อกขาคนเอาไว้อยู่ไงคนก็ดึงไม่ออกแล้วนั่นแหละครับอะไรจะเกิดขึ้นก็ใช้จินตนาการของเพื่อนๆเอานะครับดังนั้นเองเวลาที่เราอยู่บนบันไดเลื่อนเนี่ยแอดก็ขอแนะนำให้เรามีสติอยู่เสมอนะครับไม่ใช่แบบก้มหน้าเล่นมือถืออะไรตลอดเลยด้วยความหวังดีจากช่องเรานะครับหรือถ้าใครที่ใส่รองเท้าประเภทนี้อยู่แล้วจะไปเดินขึ้นบันไดเลื่อนเนี่ยก็ถ้าเป็นไปได้ก็ไปเดินขึ้นลิฟต์หรือว่าขึ้นบันไดธรรมดาอะไรก็ได้นะครับดีกว่าการจะต้องมาขาขาด ว่าแต่เมื่อเราพูดถึงเรื่องของฟันบันไดเลื่อนกันแล้วเนี่ยเพื่อนๆเคยสงสัยหรือเปล่าครับว่าแล้วทำไมพื้นของบันไดเลื่อนเนี่ยมันต้องเป็นซี่ๆด้วยล่ะมันจะอยู่เรียบๆกันไม่ได้หรือไงนะครับ ที่ถ้าหากใครสงสัยเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ต้องไปหาอะไรไกลแล้วครับเพราะว่าแอดก็มีคำตอบมาให้แล้วก็คือ1เลยนะครับไอ้ฟันบันไดเลื่อนตรงนั้นเนี่ยมันจะมีหน้าที่เหมือนเป็นตัวล็อกอะฮะให้บันไดเลื่อนแต่ละอันเนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อกันได้ครับและ2มันก็มีหน้าที่เอาไว้ป้องกันไม่ให้น้ำไปเกาะอยู่บนพื้นบันไดเลื่อนมากนะครับเดี๋ยวเราจะลื่นไง ส่วนข้อ3นะครับก็คือไอ้ฟันบันไดเลื่อนเหล่านี้เนี่ยมันก็ยังมีหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้ของต่างๆที่เราได้ทำตกลงไปนะครับสมมุติว่าเป็นปากกาหรือเหรียญอะไรแบบนี้ไหลพรึบลงไปในซอกของเครื่องจักรด้วยนะครับเพราะว่าถ้าหากมีเศษขยะอะไรไปสะสมอยู่ข้างใต้บันไดเลื่อนมากๆมันก็อาจจะทำให้บันไดเลื่อนนะครับเจ๊งได้แล้วยิ่งถ้าหากว่าของเหล่านั้นเป็นของไวไฟแล้วสมมติว่าเครื่องจักรบันไดเลื่อนเนี่ยมันเกิดช็อตขึ้นมาแล้วไปแปะแปะโดนเศษขยะขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆก็คิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ บันไดเลื่อนนี่คือถูกเรียกว่าเป็นสายพานแห่งการย่างสดได้เลยนะครับซึ่งเรื่องราวที่แอดพูดมาเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องราวที่กล่าวไปเกินจริงนะครับเพราะว่ามันก็เคยเกิดอุบัติเหตุแนวๆที่ว่าไฟลุกพรึบบันไดเลื่อนขึ้นมาทั้งอันแล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับยุคแรกๆเลยที่บันไดเลื่อนได้ถูกสร้างขึ้นมามั้งครับแล้วก็เป็นอุบัติเหตุที่มีคนตายเยอะที่สุดจากบันไดเลื่อนครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยด้วย ก็คือย้อนกลับไปณกรุงลอนดอนของประเทศอังกฤษในปี 1987 นะครับ ที่บันไดเลื่อนในยุคนั้นเนี่ยมันจะถูกสร้างขึ้นมาด้วยไม้ฮะใช่ครับบนโลกของเราเนี่ยมันเคยมีบันไดเลื่อนที่ถูกสร้างมาจากไม้ด้วยนะที่พอแอดไปหาภาพมาดูนะครับมันก็แบบสวยมากเลย แต่ทว่ามันก็เต็มไปด้วยความอันตรายมากมายเช่นกันครับที่นั่นก็เพราะว่าพอหลังจากซึ่งบันไดเลื่อนไม้เนี่ยมันได้ถูกเปิดใช้งานมาสักพักใช่ไหมมันก็มีไอ้พวกเศษของขยะอะไรต่างๆเนี่ยแหละตกลงไปเอยบ้างไหลลงไปกองข้างใต้บันไดเลื่อนบ้างแม้กระทั่งเศษบุหรี่ที่คนแบบซีซัวทิ้งลงไปบนบันไดเลื่อนนะครับมันก็ไปกองอยู่ข้างใต้บันไดเลื่อนจำนวนมากไงแล้วเพื่อนๆก็เดาดูสิครับว่าบุหรี่ที่มันติดไฟอยู่ถ้าหากมันไปโดนกับไม้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ นั่นแหละครับ ไฟมันก็เริ่มลุกติดพึบขึ้นจากตัวบันไดขั้นที่1ลามไปต่อขั้นที่2ขั้นที่3หลังจากนั้นก็เผาแบบบันไดเลื่อนเนี่ยทั้งดุ้นเลยให้กลายเป็นเพลิงมอดไหม้นะครับที่ถ้าใครอยู่ตรงปลายปลายบันไดเลื่อนเนี่ยก็อาจจะโชคดีหน่อยที่สามารถกระโดดออกมาได้นะครับแต่ถ้าว่าคิดดูสิไอคนที่มันอยู่ตรงกลางบันไดเลื่อนเนี่ยมันติดอยู่ตรงนั้นมันไปไม่ได้นะครับแล้วบันไดเลื่อนก็ไหลไหลไหลเข้าไปเข้ากองไฟโอ้ my god แต่ทว่าอุบัติเหตุครั้งนั้นเนี่ยมันไม่ได้จบลงแค่นี้ไงครับคือเนื่องจากว่าไอ้ควันไฟที่มันได้เกิดขึ้นเนี่ยมันได้เกิดกับบันไดเลื่อนตรงรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับที่มันก็เป็นอุโมงค์แบบไม่มีรูระบายอากาศนะนั่นแหละครับก็เลยได้ทำให้ในเวลาต่อมาไอ้พวกควันไฟเหล่านี้เนี่ยมันก็ไหลกลับเข้าไปในอุโมงค์ไปลมควันคนข้างล่างก็ได้หายใจไม่ออกล้มเจ็บตายกันละนาวเลยนะครับคือจะวิ่งหนีออกไปข้างบนก็ไม่ได้ไงเพราะว่าไฟมันปิดทางหมดแล้วนั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้หลังจากอุบัติเหตุครั้งนี้ได้จบไปเนี่ยมันก็มีจำนวนคนเสียชีวิตมากถึง 31 แล้วก็บาดเจ็บกว่าถึง100คนกันเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเองครั้งต่อไปที่เพื่อนๆจะไปใช้บริการของบันไดเลื่อนนะครับก็ขอให้เรารำพึงเอาไว้เสมอครับว่ามันก็มีโอกาสทุกเมื่อที่เราอาจจะจบชีวิตได้จากการแค่เหยียบบนบันไดนั้นแค่ครั้งเดียวนะครับหรือไม่ก็สูญเสียแขนขาไปด้วยดังนั้นเองก็ขอให้ทุกคนมีสติทุกครั้งเวลาใช้บันไดเลื่อนนะครับผมหลายๆคนบอกมาฟังรายการนี้ทีไรนี่ผมจะใช้ของไม่ได้หมดโลกเลยมั้งไอ้นู่นก็ตายนี่ก็ตายซึ่งถ้าหากใครอยากฟังเรื่องราวแบบนี้อีกนะครับแอดก็มี playlist Dark Diary ได้ฟังกันยาวๆเลยครับไม่ว่าจะพัดลมที่ฆ่าคนได้ข้าวผัดที่ฆ่าคนได้ส่วนสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเนอะบ๊ายบาย